กลับเข้ามาสู่รายการ FC Phuket TV นะครับ ขอต้อนรับนะฮะท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัด Phuket และอีกตำแหน่งครับกับเลขาธิการนะฮะสมาคมฟุตบอลจังหวัด Phuket ครับ คุณเชษฐวิทย์ตันติพันวดีครับ
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับคุณแจ็คกี้สวัสดีครับคุณ
ครับ
ะ
ออยครับ
เชิญนั่งครับ
เชิญค่ะ
ครับ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมรายการทางบ้านด้วยนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นนะคะสำหรับออยและก็คุณแจ็คกี้ขออนุญาตเรียกท่านอัยการเชษฐวิทย์ว่าท่านอัยการป้อมนะคะขอ
ครับ
ครับผม
อนุญาตนะคะ
ครับยินดีครับเพราะเขาเรียกงี้กันทั้งเมืองครับ
ครับ อ๋อนะครับ
งั้นก่อนอื่นออยขอถามท่านเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมท่านเป็นอัยการและมาสู่แวดวงของการกีฬาจังหวัดบ้านเราได้ยังไงคะท่าน
ครับ อยากจะเล่าเรื่องยาวนิดนะครับ
อ๋อดีค่ะ
ยาวยาวได้ครับ ยาวได้
อืมชีวิตผมตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมเล่นกีฬาเด็กๆเลยนะครับ จนมาอยู่จนมาเป็นอัยการนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วมารับราชการที่จังหวัด Phuket นะครับ
ครับผม
อือฮึ
ก่อนหน้าที่ผมจะมารับตำแหน่งเนี่ยตอนนั้นนายกสมาคมกีฬายุคนั้นคือท่านสสทศพรเทพบุตรนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
หลังจากที่ท่านได้รับตำแหน่งสสแล้ว
ครับ
ท่านก็ลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าท่านเกรงเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งเป็นข้อห้ามตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะ
อืม
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดขณะนั้นผมดำรงตำแหน่งเป็นอัยการจังหวัด
ครับผม
Phuket
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ก็ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานผมน่าจะมีประโยชน์ให้กับ
ครับ
วงการกีฬาจังหวัด Phuket ได้
อืมโครงสร้างเนี่ยครับของสมาคมกีฬาจังหวัด Phuket เนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างมามาบรรจุหรือว่ามารวมตัวกันถึงได้เป็นสมาคมเนี่ยอยากที่จะให้อ่าท่านอัยการป้อมช่วยบอกหน่อยครับ
ครับ ผมอยากจะเรียนว่าสมาคมกีฬาจังหวัดทุกจังหวัดนี่นะครับ
ครับ
จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม ครับผม
นะครับนะครับ
อ๋อครับ
สมาคมกีฬาจังหวัดนี้จดทะเบียนจะต้องผ่านความเห็นชอบของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท
อื
ครับ
นะฮะ
ม
กกทเป็นคนกำหนดนะครับกำหนดข้อบังคับว่าแต่ละสมาคมจะมีโครงสร้างอย่างไรนะครับสมาคมกีฬาจะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
สมาชิกชมรมเครือข่าย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ของจังหวัด Phuket เรามีทั้งหมด สี่สิบสาม ชมรม
ชมรม
ที่เป็นเครือข่ายนะครับ
อืม ครับ
อืม
อันที่สองคณะกรรมการกับนายกสมาคมต้องมาจากการเลือกตั้งโดยที่ประชุมใหญ่ก็
ครับ ครับ
ค่ะ
คือสมาชิก
พวกชมรมอะไรเนี่ยฮะ
ทั้งหมดต้องมารวมกันประชุม
ครับ
เพื่อเลือก
อืมฮึ
นะครับเลือกกรรมการบริหารกับนายกสมาคม
กรรมการ อ๋อ
ข้อบังคับบอกต่อว่าการเลือกนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่ง ให้เลือก กรรมการทั้งหมดสิบสองคน
อืม
นะครับสิบสองคน
ครับผม
จากสมาชิกทั้งหมดเนี่ยต้องเลือกเป็นกรรมการสิบสองคน
ครับ
นะครับ แล้วก็เลือกนายกสมาคมอีกหนึ่งคน
อ๋อครับผม
นะครับ หลังจากนั้น
ครับ
นายกสมาคม ก็ต้องตั้งกรรมการทั้งสิบสองท่านที่ผ่านการเลือก
ครับผม
เป็นกรรมการ
ครับ
อืม
แล้วนายกสมาคมมีอำนาจ ที่จะเลือก คนนอกที่ไม่ได้เป็นเป็นกรรมการของชมรมเครือข่ายนี่นะครับ
เป็นกรรมการ ครับ
เข้ามาเป็นกรรมการที่หกท่าน
อื
อ๋อ
นะครับกรรมการทั้งหมดสิบเก้าท่าน
ม อ๋อ
ครับอันนี้เป็นโครงสร้างที่กำหนดข้อบังคับ
ครับผม อืม
ของการกีฬาประเทศไทยครับ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
ก็ถือว่ามีหลายภาคส่วนมารวมตัวกัน
ใช
ก็ส่
่
ใช่ไหม
วนใหญ่จะมาจาก จากชมรมกีฬาเครือข่ายทั้งนั้นนะครับ
ชมรม ครับผม
อืม
ครับผมก็มีแค่หกหกนะฮะหก
หกที่เป็น
หกที่มานอกเหนือจากชมรมนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วตรงนี้ออยสอบถามนิดนึงค่ะถ้าสมาคมเอ่ออย่างสมาคมกีฬาของจังหวัดเราเนี่ยมีแผนงานที่ในการพัฒนาการกีฬาในจังหวัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะและตอนนี้มีปัญหาอุปสรรคกันอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ ครับ คุณออยฮะคุณแจ็คกี้ครับ
ครับผมครับ
กีฬาของบ้านเราเนี่ยนะครับมีปัญหา
อืม
อืม
หลักเลยก็คือก็คือการจะพัฒนา อะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันต้องอาศัยปัจจัยที่เราทราบอยู่แล้วก็คือสำคัญสุดคือเงิน
เงินใช่ไหม
ถูกไหมครับ
<laughs> เงิน
กีฬาของเราเนี่ยนะครับกีฬาของเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ขาดแคลนเรื่องเงิน
อ๋อ
ขาดแคลนมากครับ
อืม
ขาดแคลนในทุนหรือเปล่าประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ไหม
ขาดแคลนขาดแคลนเงินแล้วก็แล้วก็ ทีนี้ การดำเนินงานของสมาคม
ครับ
นะครับ เราต้องทำงานเป็นแผนงานนะครับ
ค่ะ
วิธีการที่จะจะได้มาซึ่งงบประมาณนะครับ อุดหนุนเนี่ยนะฮะต้องทำเป็นแผนงานโครงการ
ครับ
อื
ครับ
ม
ก่อนอื่นอยากจะเรียนว่าที่มาของแหล่งงบประมาณของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะมีที่มาจากในพื้นที่จังหวัด Phuket เอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็จาก จากส่วนอื่นที่นอกเหนือจากจังหวัด Phuket นะครับ
ครับ
อืม
ในจังหวัด Phuket ขณะนี้เนี่ย คนที่ให้งบประมาณเราสูงสุดมากที่สุดก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
Phuket นะครับ
อบจ
อบจ. Phuket นะฮะ
ครับผม
ในปีที่ผ่านมาอบจ.อุดหนุนสมาคมกีฬาจังหวัดเป็นเงินห้าล้านบาทนะครับ
โอ้โห
ในปีนี้ก็เช่นกันนะฮะในปีงบประมาณนี้ก็อุดหนุนมาห้าล้านบาทนะครับ
อืม
อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองที่สมาคมได้รับอุดหนุนคืออุดหนุนจากการกีฬาประเทศไทย
ครับ
นะครับช่วงช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี่นะครับ เดิมเนี่ยเราเคยได้รับเงินอุดหนุนประมาณ แปดแสน บาทเศษ
อืม
นะครับ แต่ปัจจุบันเราได้เงินประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองแสนบาทโดย
อืม
อื
ประมาณนะครับ
ก็ก็ถือว่าผลงานของเรา
ม
ก็ก็อยู่
พัฒนาขึ้น
ครับพัฒนาขึ้นอยู่ในระดับที่ ที่สามของภาคใต้
อ๋อ
นะครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็ต้องต้องขอบคุณ ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมกีฬาเครือข่าย
ฮะ ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะท่านผอ.วิระพาธีท่านเป็น
ครับ อืม อ๋อ
ท่านเป็นพี่เลี้ยงคอยชี้แนะเราว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
คราวก่อนเคยได้เอ่อได้สัมภาษณ์ท่านอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ท่านก็ยังเป็นผู้ใหญ่ใจดีสำหรับพวกเรา
ถูกต้องครับ
ครับก็ยังไม่หมดนะน้อยนะฮะคุณแจ็คกี้นะฮะ
อ่าครับผม ครับ
ค่ะ
หลังจากกกทแล้วนะครับ
อืม
ในช่วงเวลาที่ผมมาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเนี่ย
ครับ
ผมโชคดีครับ ผมทำทำทำโครงการไปทำแผนงานไปขอเงินจาก
อืม
จากหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ทุกท่านคงรู้จักดีคือสสส
อืม
สำนักงานกองทุนสนับสนุนและสร้างเสริมสุขภาพสสคัดเลือกทั้งหมดห้าสมาคมทั้งประเทศไทยนะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งสเอ่อทุกจังหวัดใช่ไหมฮะ
ครับห้าสมาคมเท่านั้นที่สสให้เงินอุดหนุน
ครับ
สมาคมละหนึ่งล้านบาท
อืม
อืม
เราเป็นหนึ่งในห้านะครับ
อืมถือว่าเราโชคดีมาก
นะครับและสุดท้ายก็คือ เอกชนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะฮะ
<laughs> กะตาบีช
ครับ
ใช่ไหมฮะ
กะตะกรุ๊ปเป็นบริษัทที่ ให้ให้ความสำคัญกับการกีฬานะครับ
ครับครับผม
อืม
เมื่อไม่นานมานี้ครับ
ครับ
ทางสมาคมกีฬาจังหวัด Phuket ร่วมด้วยการกีฬาประเทศไทยและก็จังหวัด Phuket นะครับสามหน่วยงานเรา
ครับ
ได้พานักกีฬาคาราเต้โดของจังหวัด Phuket
อืม ครับ
อืม
ที่ได้รับการคัดเลือกจากสมาคมคาราเต้โดแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ให้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับ
ไปแข่งชิงแชมป์ Korean International Championship นะครับ
ค่ะ
ที่เกาหลีฮะ
ที่ที่เกาหลีที่เกาหลีที่เมืองปูซานเนี่ย
ใช่ ครับ
เราได้รับความอนุเคราะห์จากจากจังหวัด
อืม
นะครับ จากอบต.เชิงทะเลโดยนายกมาโนช
ครับผม
นะครับ จากกะตะกรุ๊ปนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
สนับสนุนเป็นผู้สนับสนุน
ครับ
อืม
อันนี้คือคือ แบ็คของเรานะครับ
ครับผม
ค่ะ
ถามต่อว่าเราทำงานยังไง จากการประชุมของสมาคมนะครับเรากำหนดนโยบายของเราไว้สี่ประการ
ครับ
ประการที่หนึ่งคือ เราจะพัฒนาศักยภาพนักกีฬาเราไปสู่ความเป็นเลิศ
ครับผม
นะครับ
อืม
โดยเพราะเราตั้งความหวังว่าในกีฬาเยาวชนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ที่ Phuket ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยครับ
ครับ
เราต้องอยู่ในอันดับต่ำสิบให้ได้ ขณะนี้เราอยู่อันดับสิบหก
อืม สิบหกใช่ไหมฮะ
ของประเทศไทยนะครับ
อืม
อืม
อันดับที่สามของภาคใต้
อืม
เราวางว่าเราต้องต่ำสิบ
ค่ะ
เราวางเป้าหมายลึกๆว่าต้องได้ยี่สิบทอง
อืม
อย่างต่ำเราคิดอย่างนั้นนะครับ นโยบายที่สองก็คือ การพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการกีฬา
ค่ะ
ครับ
มันจะมีผู้ฝึกสอน
ครับ
มันจะมีกรรมการ ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่สาม จะเป็นโครงการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับผม
เข้ามาช่วยในการพัฒนาตัวนักกีฬา
ครับผม
นะครับ อันที่สี่เป็นเรื่องของการพยายามจะผลักดันให้มีสถาน
ครับผม
สถานการแข่งขันหรือการเล่นกีฬาเพิ่มขึ้นใน Phuket นะครับ
ครับผมครับ
กีฬาไหนมีความหวังมาก
อืม
และก็มีเขาเรียกมีแนวโน้มว่าจะได้จริงๆนะ
ครับผม
เช่นชมรมกรีฑาจังหวัด
ครับ
Phuket นะครับ
อ๋อ
สมาคมได้จ้างคุณอำนวยบุญตาอดีต
อืม
นักวิ่ง แปดร้อย เมตร ทีมชาติไทยนะครับมาเป็นผู้
โอ้โห
โอ
ฝึกสอน
้
อืม
full time นะครับถ้าท่านใดสนใจก็เชิญไปชมได้
ครับผม
ไปดูได้นะที่สุรกุลทุกเย็นนะครับ
ไปดูได้ใช่ไหม
สุรกุลทุกเย็น
ดีดีเลยค่ะ
ครับผม
นะครับ
ดีเลย
ครับผม
ก็ก็นี่เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่านี่ก็คืออีกหนึ่งแผนงานของสมาคมนะครับที่เป็นการส่งเสริมกีฬานะครับเพื่อให้ความเป็นที่หนึ่งของพวกเรานะครับ
ครับ ครับ